ที่ถ้าเราไม่มีแม่วงนี่เราก็ให้เจ้ายารับภาระไปเต็มๆนะครับ แล้วเราก็ไม่มีทางทำอะไร เราก็ปล่อย นิ่งดูดายอยู่เฉย
และที่คุณว่าอ่างเก็บน้ำแม่วงอ่างอะไรมันบรรจุ 257 ลูกบาศก์เมตร ฮะ
มี
นี่มันเขื่อนครับไม่นะคุณต้องเขียนคำว่าเขื่อนไม่ใช่อ่างเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำมันต้อง20เท่านั้นเองอันนี้257มันคือเขื่อนครับ
ครับ
แล้วคุณทำมันเป็นอ่างผมไม่ว่า ถ้าคุณบอกก็คงเหลือ251คืออ่างเก็บน้ำและก็อ่างเก็บน้ำละเอียดอะไร500ลูกบาศก์500 ล้านลูกบาศก์ อ่างเก็บน้ำ ประเทศอะไร อ่างเก็บน้ำประเทศอะไร500 กว่าเนี่ยดูในนี้ก็ได้ดูในที่คุณแจกออกมาก็ได้ ว่า A5 อ่างเก็บน้ำละเอียบอะ เรียกว่ายมบนยมล่างอะ แต่ละพื้นที่แต่ละอ่างมัน ใหญ่ขนาด แล้วก็อ่างเก็บน้ำคุณเขียนว่าอ่างเก็บน้ำแม่วง แต่257
มันเขียนเขื่อนมันเขียน มองในมุมของเขื่อนมองในมุมของอ่าง
อันนี้คลองกับแม่น้ำ
แล้วในนี้
คลองใหญ่กว่าแม่น้ำ
ขออนุญาตเป็นอ่างใหญ่หน่อยอย่างนี้ได้ไหมครับ
แทง
จะฟังแล้วกัน
คุณต้องใช้คำว่าแทง
แทงเก็บน้ำ
แทงเก็บน้ำไม่ใช่อ่างเก็บน้ำแล้วถ้าอ่างเก็บน้ำต้องไม่เกิน20 ล้าน และพอรับได้
ถาม ถามอีกอันได้ไหมคะทำไมแม่น้ำสายใหม่ต้องสร้างถนนสี่เลนสองฝั่ง
สี่เลนข้างหนึ่งสองเลนข้าง
ถนนโดยหลักการนะจะมีสำหรับไว้ดูแลรักษาคลอง แต่ว่าอันนี้เขา ด้านหนึ่งเนี่ยให้เป็นสี่เลนเพื่อรองรับเสริมการคมนาคมในอนาคตเท่านั้นเอง
ไม่ใช่อะไร
แต่ตอนแรกเขาทำสองเลนก่อนนะ
คุณที่คุณสร้าง ถนนสองฟากข้างไอ้แม่น้ำเจ้าพระยาสายใหม่เนี่ยต้องพูดว่าเจ้าพระยาสายใหม่ ตรงนี้เพราะว่าคุณไม่รู้จะเอาดินไปทิ้งไว้ตรงไหนคุณถึงสร้าง ถนนเกิดขึ้นมา
ถูกแล้ว
ใช่ ถูกไหม
ถูกประหยัดต้นทุน
คุณสร้างก็เลยสร้างถนนสองข้าง แล้วก็ถนนสูง พอสมควรเลยที่จะรับน้ำหลากอะไรคุณได้
หน้ากว้างทั้งหมดจะเวนคืนประมาณเท่าไหร่คะ
อะไรนะ
หน้ากว้างทั้งหมดจะเวนคืนเท่าไหร่คะ
245 เมตร
อ้าวแม่น้ำ250 แล้วถนนอีก4เลนสองฝั่ง
ตัว
แล้วก็
160
ไรเวย์อีก
กว้าง80ความลึก10 เมตร
แล้วถนนอีกอะ
ครับประมาณนี้ฮะ
ใช่นะใช่นะ
น้ำค้างคลอง5 เมตร
เดี๋ยว
ใช่ไหม
แม็กซิมัมของการเวนคืนเนี่ย
แต่ละครั้งผมถามระดับอาจารย์เหมือนพวกท่านทุกคนเลยด็อกเตอร์ก็มีอะไรอะไรก็มี เยอะแยะ ให้คำตอบผมไม่เคยตรงกันสักคำสักคน สักครั้งเรื่องจริง ถามว่า
อยากให้ตก
แม่ สันเขื่อนแม่วงสูงเท่าไหร่ คำตอบก็ไม่ตรงกันเลยสักคำ
ไม่
ไม่ตรงครับไม่ตรง
เอางี้คนที่จะ
เยอะแยะ